สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ช่อง Ford ปังปุริเย่นะครับ ผมเบียร์หนึ่งชาย Ford ปทุมธานีนะครับผมวันนี้จะพามาชม Ford Next Generation ของเรานะครับ เป็นรุ่น Wildtrak นะครับ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตรดีเซลนะครับผมเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับ เดี๋ยวผมพามาชมว่ามีโปรโมชั่นชุดแต่งมีอะไรกันบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นแถมฟรีนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับราคาจำหน่ายอยู่ หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน นะครับสีพิเศษ สีเหลือง สีส้ม สีขาวมุกเพิ่ม หนึ่งหมื่น บาทนะครับเป็น หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมตัวนี้นะครับเราเปลี่ยนกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าใหม่นะครับผมเป็นฟอนต์ฟอร์ดสีดำด้านแบบนี้เลยนะครับผมส่วนกระจังหน้าเนี่ยเบียร์มีสีให้เลือกนะครับแล้วแต่ตามความชอบของคุณลูกค้าเลยนะครับผมก็จะมีไฟ แอล อี ดี นะครับสามจุดตรงหน้ากระจังให้ด้วยนะครับเพิ่มความโดดเด่นในช่วงเวลากลางคืนนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นชุดแต่งเขานะครับผมที่เพิ่มมาไฟหน้าของเรานะครับจะเป็นแบบ แอล อี ดี Reflector นะครับพร้อมไฟวิ่งกลางวันนะครับตัว C แบบนี้เลยนะครับผมตัวนี้ก็อัปเกรดโครมใหม่นะครับให้เป็นไฟเลี้ยวแบบวิ่งตามสเต็ปแบบนี้ด้วยนะครับผมส่วนด้านล่างนะครับไฟตัดหมอกเราเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับเวลาหักเลี้ยวองศานะครับอยู่ในมุมอับนะไฟตัดหมอกเวลาเราหักเลี้ยวแล้วนะครับเขาจะเปิดให้ด้วยนะครับอัตโนมัตินะครับเพราะฉะนั้นเวลาเลี้ยวในองศามุมอับเนี่ยเขาจะติดไฟให้ด้วยเลยนะครับผมแล้วก็มีห่วงลากจูงนะครับที่ยึดกับแชสซีนะครับสามารถใช้งานได้จริงเลยนะครับตัวนี้จากโรงงานนะครับผมใต้นี้นะครับผม ตัวนี้นะครับด้านข้างนะครับเราได้เปลี่ยนนะครับจากล้อเดิมขอบ สิบแปด เป็นล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับเดี๋ยวกล้องแพนมาใกล้ๆนะครับผม ตัวนี้ใส่เป็น American Warrior นะครับขอบ ยี่สิบลบสิบแปด นะครับผมตัวนี้รัดด้วยยาง Fuel นะครับแต่โปรโมชั่นที่เราแถมนะครับจะไม่ได้ยางตัวนี้นะครับตัวนี้ยางลูกค้าต้องเพิ่มนะครับผมที่ผมแถมเนี่ยเป็นยางเรดาร์นะครับกับยางโหลด X นะครับ ก็ตัวนี้นะครับยังไม่ได้ยกเพิ่มนะครับถ้าเลี้ยวเนี่ยจะติดนะครับผมในโปรโมชั่นของเบียร์นะครับแถมตอนนี้ยกเพิ่มสองนิ้วเป็นของก้อนออปชั่นด้วยนะครับผมก็ทักเข้ามาคุยกันได้นะครับด้านข้าง Wildtrak จะเป็นสีกาไฟทั้งหมดนะครับผมแล้วก็คีบด้านข้างระบายอากาศได้นะครับตัวใหม่นะครับผมก็ถ้าเป็นโทโบเดี่ยวนะครับจะเขียนว่าโทโบแบบนี้นะครับผมราวหลังคานะครับผมอันนี้ติดกับตัวรถนะครับใช้งานได้จริงเลยนะครับผมก็เวลาจอดหยุดนิ่งนะครับผมสามารถบรรทุกน้ำหนักได้ถึงสามร้อยกิโลนะครับจะเห็นว่าสายแคมปิ้งนะครับเขาจะเอาเต็นท์ไว้ turn นอนนะครับผมแต่เวลารถวิ่งนะครับก็รองรับน้ำหนักได้ประมาณ แปดสิบ กิโลกรัมนะครับมาได้ข้างนะครับเปลี่ยนใหม่นะครับผมเป็นทรงสปอร์ตเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับตัว Wildtrak เราก็จะมีขีบเดินแบบสีโครเมียมแบบนี้นะครับผมมีเป็นแบบวัสดุกันลื่นให้ด้วยนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผม Wildtrak ของเราตัวตั้งแต่ตัวสปอร์ตนะครับโช้คอัพจะเป็นโช้ค monotube สองจุดศูนย์ ให้ด้วยนะครับก็คือทำงานเป็นทั้งน้ำมันและแก๊สนะครับผมก็จะให้ความนุ่มนวลเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็วิศวกรฟอร์ดของเรานะครับออกแบบตัวถังใหม่นะครับวางชุดโช้คอัพนอกคัสซีนะครับทำให้มิติรถเราเนี่ยใหญ่มากขึ้นนะครับฝั่งละห้าเซนติเมตรเลยนะครับผมก็จะทำให้พื้นที่กระบะด้านหลังเนี่ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็นะครับสามารถ turn ไม้พาเลทได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องตัดแต่งกระบะเพิ่มเติมเลยนะครับผม ก็ด้วยฐานล้อที่ใหญ่ขึ้นนะครับทำให้เรานะครับทรงตัวขับขี่ได้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับผม sport bar แขนยาวนะครับมีช่องนะครับไว้สำหรับรัดเชือกได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับผมไฟเลี้ยวจะเป็นหลอดไส้นะแล้วก็ตัวนี้นะครับมีกล้องถอยหลังพร้อมเซ็นเซอร์ให้แล้วนะครับตัว Wildtrak นะครับผม ไฟเบรกดวงที่สามนะครับจะย้ายจากตัวบนหลัง roll bar นะครับมาอยู่ตรงครอบกระบะท้ายแล้วนะครับผมก็จะทำให้นะครับเวลาเราขนของนะครับบัง roll bar เนี่ยก็จะเห็นไฟเบรกตรงนี้ได้เพิ่มนะครับผมก็เพิ่มในความปลอดภัยได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ ตั้งแต่ตัวสปอร์ตนะครับมีตัวผ่อนแรงนะครับผมเป็น Easy Lift ให้แล้วนะครับก็ทำให้กระบะเราเบาขึ้นด้วยนะครับสังเกตนะครับพื้นที่กระบะใช้สอยจะเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันบ้างครับ ภายใน Ranger Wildtrak ของเรานะครับยังคงเอกลักษณ์เดิมนะครับด้วยการเดินด้ายสีส้มนะครับผม แล้วก็จะมีแอร์ตอนหลังให้แล้วด้วยนะครับผมตัวนี้ Next Generation ของเรามีแอร์ตอนหลังแล้วก็มี Power Outlet นะครับผมสามารถ เสียบสาย ยู เอส บี นะครับ ชาร์จโทรศัพท์ได้แล้วก็เป็นไฟบ้านได้ด้วยนะครับผมสามารถชาร์จโทรศัพท์ iPhone ได้ด้วยนะครับมีทั้ง Type A Type C เลยนะครับผม วัสดุของตัว Wildtrak นะครับจะหุ้มหนังนะครับเป็นแบบ soft นะครับเดินด้ายสีส้มแบบนี้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนครีบจับนะครับประตูด้านข้างนะครับมาอยู่ด้านนี้นะ ผมว่ามันใช้งานง่ายขึ้นนะครับจากที่เปลี่ยนตรงนี้นะครับผมก็ ปิดเปิดได้ง่ายขึ้นนะครับผม แล้วก็กระจกคู่หน้านะครับเป็นแบบออโต้นะครับผมส่วนบานหลังเป็นไฟฟ้าปกตินะครับผมการปรับกระจกอยู่ด้านนี้หมดเลยนะครับผม ช่องแอร์นะครับเซตใหม่หมดเลยนะครับผมทำใหม่นะครับผม คอนโซลหน้าแดชบอร์ดเดินตะเข็บสีส้มเหมือนกันนะครับผมแล้วก็ตัวนี้แสดงสถานะของตัวการขับขี่นะครับ พวงมาลัยนะครับของเราเป็นเจ้าเดียวนะครับที่เป็นไฟฟ้าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม เพราะฉะนั้นนะครับจะแปรผันตามความเร็วนะครับผมเวลาไม่มีความเร็วหรือว่าความเร็วต่ำเนี่ยพวงมาลัยเบามากเลยนะครับผม ส่วนมีความเร็วเนี่ยเขาจะหน่วงเพิ่มมากขึ้นนะครับทำให้การขับขี่เนี่ยปลอดภัยมากขึ้นด้วยนะครับแล้วก็แม่นยำนะครับผม แผงไฟหน้านะครับมีแบบเปิดปิดออโต้เบา dimming แล้วก็อันนี้สามารถ ปรับไฟหน้าให้ได้ด้วยนะครับไม่ให้ไปทิ่มกับรถที่สวนมากับเรานะครับผม เป็น power start นะครับกุญแจเป็น smart keyless นะครับผมตัวนี้มีระบบ cruise control นะครับผม แล้วก็หน้าจอนะครับเป็นแบบ สิบสอง นิ้วนะครับ sync สิบสอง นิ้วนะครับสามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วยนะครับผมเกียร์เป็นอัตโนมัติ หก สปีดนะครับแล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าให้แล้วนะครับตัว Ranger Wildtrak ของเราตั้งแต่ตัวเกียร์ธรรมดา เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทแล้วก็มีโหมดการขี่ถึง สี่ โหมดนะครับในตัว ขับสองนะครับ หก สปีด มี อี เอส พี มี ลอมนะครับลดความเสี่ยงจากการพลิกคว่ำมีควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวมี traction control นะครับ ให้ครบเลยนะครับผมแล้วก็ แท่นชาร์จไฟฟ้านะครับผมแบบไร้สายด้วยนะ แอร์อิสระแยกซ้ายขวานะครับผมก็ออกแบบมาลงตัวนะครับตรงนี้ Ranger Wildtrak เรามีที่ใส่แก้วแล้วด้วยนะ อืม แล้วก็หน้าจอตัวนี้นะครับเป็นจอเชื่อม Ford Pass ได้นะครับ ของเรามีโมเด็มในรถนะครับผมเป็นสัญญาณ โอ ที เอ นะครับสามารถ เชื่อมต่อระบบได้เลยนะครับผมเวลาเราเชื่อมต่อโทรศัพท์กับตัวแคสซีรถนะครับเลขเลขตัวถังของรถเนี่ยก็สามารถ ดับเครื่องสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็ปลดล็อกรถเนี่ยได้เลยนะครับตัวนี้ดีมากๆเลยนะครับผม ก็ข้อมูลคร่าวๆนะครับตัวนี้ประมาณนี้นะครับผม Ford Ranger Wildtrak ขับเคลื่อนสองล้อนะครับตัวเกียร์อัตโนมัติหกสปีดนะครับราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับสีพิเศษเพิ่ม หมื่น เป็น หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมโปรโมชั่นนะครับตอนนี้เป็นกระจังหน้าซุ้มล้อนะครับแล้วก็ล้อแม็กขอบยี่สิบยกเพิ่มให้ด้วยนะครับผมใครอยากได้โปรโมชั่นนี้ทักหาเบียร์นะครับผมเดี๋ยวจะทิ้งข้อมูลการติดต่อไว้ให้นะครับผมสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับรีวิวครั้งหน้าอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปการรีวิวรถยนต์ Ford ของเบียร์ในคลิปต่อไปนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ